ครับวันนี้ก็ มีโอกาส มาที่บ้านทัพไทยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ มา เนี่ยแวะมาท่านสุชาติครับมาดูควายงามบ้านทัพไทยอีกรอบหนึ่ง จากผมไม่ได้มานานแล้วครับเกือบปีแล้วมั้งเนาะ ตั้งแต่ โอ้ยหน้าแล้งปีที่แล้วอ่ะผมไม่ได้เข้ามา มาดูลูกเจ้าเก้าพยัคฆ์ว่ายังอยู่ไหมว่าโตขนาดไหนแล้ว นี่คอกควายงามทัพไทยครับ นี่คือเจ้าเก้าพยัคฆ์ทุกวันครับ เป็นลูกของเจ้าเก้าเจริญ ตอนนี้ก็ รู้สึกจะ3 ขวบเต็มบริบูรณ์เนาะ
ยังอีก2 เดือน
อีก2 เดือนจะเต็ม3 ขวบ ยาวมากครับได้พ่อครับ พ่อเขาก็คือเจ้าเก้าเจริญเนาะ
ครับ
นี่ ตัวจริงครับตัวจริง ยังไม่ถึง3 ขวบดีครับ ยังไม่เต็มอ่ะ สูงเกือบ160แล้วอ่ะ สูงมากครับเนี่ย ดูเจ้าของเลยเตี้ยไปเลยครับเจ้าของอ่ะ
เจ้าของสูง175
เจ้าของสูง175นี่ ควายก็เกือบเท่าเจ้าของแล้วครับ นี่โฉมหน้าเต็มๆของเจ้าเก้าพยัคฆ์ครับเป็นลูกของเจ้าเก้าเจริญ เจ้าของไปเอามาจากที่ผมเคยถ่ายตอนนั้นก็รู้สึกจะฟาร์มของ
บ้านพัฒนาควายงามจันทรา สารคามพยัคฆ์สารคาม
มาตอนนั้นค่าตัวก็เหยียบแสนเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาสุขสบายอยู่นี่ครับมีตัวเมียคุมหลายตัวครับ อิจฉาครับ <laughs> สงสัยไม่ย้ายบ้านหรอกมีตัวเมียเยอะเลย เจ้าของยังอิจฉาเลยครับ ไม่ได้ล้างเลยเสียดายมากครับ ของนี้ก็ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันเมื่อปีที่แล้วครับ ซึ่งก็มีแต่ตัวสวยๆครับอยู่ฝั่งนู้น
แม่ท้อง5-6 ตัวแล้วท้องกับเจ้าคอพยัคฆ์รอกำหนดคลอด
ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆก็เป็นเมียของเจ้าเก้าพยัคฆ์หมดเลย 4-5 ตัวเนี่ย มาแย่งเจ้าของหมดเลยเนาะ <laughs> มาเริ่มจ้าวันเลย มาแล้วมาแย่งเจ้าของหมด อันนี้ลูกเป็นของเจ้านี่ป่ะ
เจ้าพยัคฆ์นี่แหละ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
4 เดือน
4 เดือน
แต่มีเจ้าของแล้ว
อันนี้มีเจ้าของแล้ว ไม่หลุดจองนะ
ไม่รู้จอง
ไม่มีหลุดจอง ผมมาไม่ทันครับ ลูกเจ้าเก้าพยัคฆ์นี่ย้ายบ้านไปตัวหนึ่งแล้ว ย้ายไปไม่กี่วันเนี่ยผมมาไม่ทันเนี่ย
ไปกับเชิง
ไปกับเชิง ด้วยค่าตัวก็ตกที่90,000เนาะ
90,000 บาท
โอ้ยไม่ได้ดูโฉมหน้าเขาเลย ผมมัวแต่ไปทางอื่นครับช่วงนี้ ไม่ค่อยแวะมาทางข้อควายทั้งที่ผ่านทุกวันอ่ะ ส่วนตัวเมียที่อยู่นี่ก็คือติดหมดแล้ว
ยังแม่หนึ่งแม่สาวนี่ยังแม่สาวนอกนั้นติดหมด
ไอตัว ใกล้ๆนี่ยังเนาะ
ยัง
ยังละอ่อนอยู่
ครับยังเพิ่ง16 เดือนตัวเนี้ย
อ๋อ
เป็นควายนำเข้า
มาจากไหนตัวนี้
จากบ้านนี่แถวนี้ลูกของเพิ่มโชค
จะเพิ่มโชคนี่ถ้าญาติจะเพิ่มโชค
ครับ ก็คิดว่าจะเอามาทำสายเพราะว่าแม่เขาสูง150ตัวเนี้ย
เนี่ย
บวกกับพ่อ165จินตนาการไว้ว่าน่าจะได้150เลยนำเข้า
เอามาผสมกับเจ้านี้
เนี่ยเอามาเพื่อพัฒนา
รอดูผลงานต่อไป
ครับ
ที่คอกควายงามของท่านสุชาติชูจิตครับอยู่บ้านทัพไทย ศึกษาดูงานได้ยินดีให้คำปรึกษา แต่เขาบอกว่าห้ามให้เป๋เลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงควายอะครับ <laughs> ไม่เอาอะเควียนเลยนะ มีนะ
นี่สายเพชรอุดร
อันนี้เพชรอุดร
หูบิดอยู่
โชว์ความสวยหน่อยโชว์ความ
นี่ลูกเขาเนี่ย ลูกเขาตัวเมีย สวยมาก เพิ่ง 8 เดือน
นี่นะ อายุ8 เดือนครับ พ่อเขามาจากไหนตัวนี้
พ่อเขาเป็นสายของดาวซีพีตัวเนี้ย8 เดือน หน่วยก้านใช้ได้โครงสร้างใช้ได้โคนหางก็ใหญ่ยาว
อันนี้คัดไว้แต่สายเลือดดีๆทั้งหมดเลยครับตอนนี้
คัดไว้คัดไว้
หลายแม่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 5แม่
แม่ใหญ่อยู่นั่น สายปานสุรินทร์มันก็ท้องแล้ว
เอ๊ะ สายปานสุรินทร์
ที่กำลังจะคลอดฝั่งนี้
ฝั่งนู้นนี่ควายบ้านๆหรือว่า
รอคลอด ไม่ควายพัฒนาเลย ลูก ดาวเหนือตัวหนึ่งแล้วก็ลูก เจ้าเพชรมงคลตัวหนึ่งสายเพชรอุดรทั้งคู่เลย
ควายบ้านๆนี่ย้ายบ้านเกือบหมดแล้วเนาะ
ครับ คัดออกแล้วควายบ้านนำควายพัฒนาเข้าแล้ว
อันนี้สายพันธุ์ไหนนะเนี่ย
สายเพชรอุดรลูกของดาวเหนือ
เนี่ย
เนี่ย
กี่ขวบตัวนี้กูเขียว
ก็ควายท้องแรก
เนี่ยไฟสาวนะ
ครับ ควายสาวกำลังใกล้คลอดแล้วกำหนดคลอดประมาณ 3-4 ธันวาที่จะถึงเนี่ย
น้ำหนักนี่เนาะ700 โลไหม
ก็ประมาณนั่นเลย
ประมาณนั้นเนาะ
น่าจะ500-600 โลประมาณ
ควายสาว เลี้ยงก็ให้ฟางธรรมดาหญ้าธรรมดาบ้านเราเนี่ยแหละ
น่าจะฟังทำนาเลี้ยง
เลี้ยงแบบ
ธรรมชาติเลย
ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แค่ ติดกล้องรอบคอกก็พอ
มาดูข้างหลัง ใกล้คลอดแล้วไม่อีก ไม่ถึง10 วันหรอกคลอดนะ ท้องกับเจ้าเก้าพยัคฆ์นี่เลย
<laughs> ตัวเนี้ย
ครับ
งั้นเจ้าพยัคฆ์ก็จะแพร่เชื้อเต็มคอกนี่เลยแหละ
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยปูพื้นเก้าพยัคฆ์ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเนี่ย
พูดง่ายๆก็คือคอกนี้ก็จะเป็นทายาทของก้าวเจริญเกือบทั้งคอกอ่ะ
ครับ
แต่แม่เนี่ยมาต่างสายพันธุ์เนาะ
มาตามสายพันธุ์
คือเรามา
สายเพชรอุดร3 ตัวนี่ก็สายเพชรอุดร
คือเราตั้งใจมาพัฒนาอยู่แล้ว
ครับ ควายตัวนี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะประมาณ140บวกแต่มัน ใหญ่ยาวมันได้ยาว
ควายสวยครับแต่ว่าเจ้าของยังไม่ได้ล้างครับ
สวย ครับนี่มีแต่ควายขึ้นจากปลักมาเนี่ย
ขึ้นจากกิเลนมา ส่วนมากผมมาถ่ายคอกนี้ไม่ได้ล้างครับเพราะว่าเราถ่ายตามธรรมชาติ เราไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ว่ามาล้างโชว์เนาะ
ครับ
ครับถึงเวลาเราล้างเราก็ล้างแต่ว่าบังเอิญผมมาไม่เข้าจังหวะที่เขาจะล้างครับ คือควายก็ต้องให้นอนปลักมันเป็นธรรมชาติของเขา เคล็ดลับคือเขาจะโตไวเนาะ
ก็พยายามหาสายพันธุ์ดีๆมาพัฒนา ปรับควายเราให้มัน ตัวใหญ่ขึ้น
ครับ ลูกก็ย้ายบ้านไปหลายชุดแล้ว ผมมาไม่ทันในตอน ค่าตัว300,000 3 ตัวล่ะ ผมมาเห็นเขาขึ้นรถแล้วแต่เลยไม่ได้ถ่าย มาสายแล้วคือ มันกระเทินนะครับเลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันตอนนั้น ไป3 ตัวก็300,000รู้สึกว่าจะย้ายไปไกลแล้วตอนนั้นนะ
ไปฝั่งร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ด ครับคอกนี้ต่อไปก็จะเป็นทายาทของเจ้าก้าวเจริญครับ เป็นลูกของเก้าพยัคฆ์อ่ะ ทั้งคอกเลยครับ ตรงนี้สองตัว ตัวเมียสองตัวตรงนี้สายเลือดอะไรนะเมื่อกี้
สายเพชรอุดรทั้งคู่เลย
อันนี้เพชรอุดรทั้งคู่ แต่ทางโน้น
สายดาวซีพีสายปานสุรินทร์
ฝั่ง โน้นผสมดาวซีพี สายปานสุรินทร์ครับอยู่ทางคอกฝั่งโน้นครับ ทางโน้นตัวเมียห้าตัวครับฝั่งโน้น ฝั่งนี้ สองตัวเจ็ดตัวครับตัวที่สวย คุมคอกก็คือเจ้าเก้าพยัคฆ์เลยครับเนี่ย ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ควายสวยงามประมาณนี้ครับ ที่บ้านทัพไทยครับของฟาร์มท่านสุชาติชูจิต ครับขอบคุณมากที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ